สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 5 นะฮะในการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะฮะในคลิปนี้ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมแบบมีทางเลือกนะฮะ ในคลิปที่ผ่านมานะฮะเราก็ดูเกี่ยวกับคำสั่งหรือตัวดำเนินการทางเงื่อนไขมาแล้ว คราวนี้ลองมาเขียนโปรแกรมกันจริงๆบ้างนะฮะลองมาดูกันนะครับไม่ยากนะฮะในภาษา Python นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะฮะมีวิธีการแก้ปัญหาอยู่หลายแนวทาง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะจะขึ้นกับปัญหา ว่าปัญหานั้นนะครับเราควรจะออกแบบโปรแกรมแบบใด ลองดูในรูปซ้ายมือนะฮะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นเนี่ย มักจะเป็นการทำงานไปตามลำดับ ตั้งแต่คำสั่งแรกไปถึงคำสั่งสุดท้ายนะฮะไปตามทิศทางที่กำหนดไม่มีการเปลี่ยนเส้นทางนะฮะนี่คือการเขียนโปรแกรมแบบพื้นฐานนะฮะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆทีละคำสั่ง แต่งานบางประเภทนะครับเมื่อคอมพิวเตอร์ทำคำสั่งต่างๆแล้วนะครับอาจจะต้องมีการตัดสินใจว่าจะไปทางไหนดี นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้น ในการเขียนโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดนะครับขึ้นกับการวิเคราะห์ปัญหา ซึ่งเราต้องคิดมาให้ได้ครับว่าการเขียนโปรแกรมของเรานะครับจะต้องหาวิธีการแก้ปัญหาด้วยวิธีการใดจากนั้นออกแบบอัลกอริทึม ถ้าลองดูนะฮะถ้าเป็นการเขียนโปรแกรมเนี่ยเริ่มต้นก็สตาร์ทด้านบนดูตามรูป flowchart นะฮะและอาจจะมีการรับข้อมูลเข้าไปประมวลผล แต่เมื่อมีการ ต้องตัดสินใจ นะเช่นเมื่อมีการต้องเลือกทำนะฮะเลือกทำว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวาหรือจะทำ statement หรือจะทำคำสั่งที่1หรือคำสั่งที่2การเลือกทำนั้นจะต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้นและในการตัดสินใจนั้นนะครับจะต้องนำตัวดำเนินการทาง logic นะฮะตัวดำเนินการที่ให้ค่าเป็นจริงกับเท็จนะอาจจะเป็นตัวดำเนินการทาง logic หรือตัวดำเนินการเปรียบเทียบก็ได้นะฮะมาช่วยในการคิดนะมาคิดในตามเงื่อนไขของโจทย์ปัญหานั้น แต่ถ้าเราเขียน flowchart ขึ้นมานะครับ การเขียน flowchart หรืออัลกอริทึมที่ใช้แสดงผลการตัดสินใจเนี่ย จะใช้เครื่องหมาย สี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน นะฮะถ้าจริงไปด้านหนึ่งถ้าเป็นเท็จไปด้านหนึ่งนะฮะและในการเขียนโปรแกรมแบบตัดสินใจนั้นหรือการเลือกทำนั้นก็มีหลายรูปแบบครับ งานบางประเภทอาจจะมีการตัดสินใจแบบทางเดียวงานบางประเภทอาจจะมีการตัดสินใจแบบ หลายทิศทางก็ได้ครับหรืออาจจะเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งก็ได้ครับขึ้นกับลักษณะของปัญหา เพราะฉะนั้น ประเด็นสำคัญเลยถ้าเราจะเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ต้องออกแบบอัลกอริทึมให้ได้ ออกแบบอัลกอริทึมแล้วเขียน flowchart นะฮะว่าเราจะแก้ไขปัญหาของเราได้ยังไง ลองดูนะครับ ให้ความสำคัญกับการคิดเยอะๆ การเรียนคำสั่งนั้นไม่ยากครับ แต่การคิดต้องฝึก ลองดูกันเลยนะฮะว่าถ้าเขียนภาษา Python จะไปยังไงนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะฮะ เขียนโปรแกรมแบบตัดสินใจนะฮะหรือโปรแกรมแบบมีทางเลือกนะฮะอาจจะมี 3 รูปแบบแบบนี้เลยฮะ แบบที่1นะครับการเขียนโปรแกรมแบบเลือกทำแบบทางเดียว นะการเลือกทำแบบทางเดียวก็หมายความว่าถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็ทำเหตุการณ์ที่กำหนดนะฮะแบบที่ 2 เลือกทำแบบ 2 ทิศทาง แบบที่ 3 เลือกทำแบบหลายทิศทาง นะฮะโดยการทำคำสั่งเลือกทำนี้นะครับก็จะต้องมีการตรวจสอบเงื่อนไขนะอย่างเช่นว่า ถ้าเป็นการเลือกทำแบบ 2 ทิศทางนะครับถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทำเหตุการณ์หนึ่งนะถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จทำอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะหรือถ้ามีหลายๆเงื่อนไขมาซ้อนกันนะครับก็เป็นการเลือกทำแบบหลายทิศทาง คราวนี้เราดูตัวอย่างนะครับว่า ถ้าเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับตรวจสอบเงื่อนไขนะครับโดยการตัดสินใจแบบเลือกทำทิศทางเดียว นะฮะเราอาจจะเขียนอัลกอริทึมของงานแบบนี้ครับ นะคือเริ่มต้นนะฮะเป็นแบบนี้เลยนะฮะพอเริ่มต้นปั๊บตรวจสอบเงื่อนไข นะถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับไม่ทำอะไรเลยผ่านไป นะแต่ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับทำ statement ที่กำหนด แล้วก็จบโปรแกรม นะฮะในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python เนี่ยจะใช้คำสั่ง if ครับ แต่มีจุดหนึ่งที่ต่างจากภาษา C นะฮะหรือภาษาอื่นๆตรงที่ว่าคำสั่ง if นี้นะฮะเมื่อมีการตรวจสอบเงื่อนไขแล้วตามด้วย colon ครับ เครื่องหมาย colon ตรงนี้ผิดกันเยอะนะฮะ ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงจะทำ statement ที่ตามมาและ statement ที่ตามมาครับจะมีเว้นวรรคตรงนี้ครับเว้นวรรคเข้าไปครับ นะฮะบางคนเขียนผิดนะฮะเอา statement มาชิดตรงนี้เลยก็ทำให้โปรแกรมทำงานผิดพลาด นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทำ statement ที่ตามมา และถ้าเงื่อนไขนะครับ เป็นจริงและต้องการทำ statement มากกว่า1 statement นะฮะเขียนในแนวตรงกันครับ นะฮะในภาษา Python ใช้แนวการเว้นวรรคนะฮะในตรงกันคือกลุ่ม statement เดียวกันนะซึ่งต่างจากภาษา C ถ้าภาษา C ใช้ปีกกาเปิดปีกกาปิดหรือ Java ใช้ปีกกาเปิดปีกกาปิด คราวนี้ลองดูตัวอย่างนะฮะว่า ถ้าผมจะลองเขียนโปรแกรมง่ายๆนะฮะโปรแกรมตรวจสอบเงื่อนไขนะฮะเช่นตรวจสอบคะแนน ถ้าคะแนนมีค่าตั้งแต่50ขึ้นไปนะครับให้บอกว่าคุณสอบผ่าน แต่ถ้าคะแนนน้อยกว่า50ให้บอกว่าเป็นเท็จ นะฮะเพราะนั้นถ้าเราเขียนโปรแกรมนะครับ สามารถที่จะ เขียนโปรแกรมตรวจสอบเงื่อนไขแบบทิศทางเดียวได้ครับอาจเขียนโปรแกรมแบบนี้เลยครับ รับข้อมูลเข้ามาเปลี่ยนคะแนนเป็นตัวเลขเก็บไว้ในตัวแปร sc จากนั้นครับตรวจสอบเงื่อนไขบอกว่าถ้า SC ถ้าคะแนนนะครับมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับนะอันนี้ การกระทำทาง logic นะฮะถ้า SC มากกว่าหรือเท่ากับ 50 จริงครับก็จะทำ statement หลัง colon แต่ statement หลัง colon นี้นะครับมี statement เดียวนะฮะคือปริ้นว่าคุณสอบผ่าน เพราะฉะนั้นถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงก็บอกว่าคุณสอบผ่านแต่ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จ ก็จบไปเลยนะฮะก็บอกว่าให้กำลังใจนะครับแต่ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงนะฮะก็บอกว่าคุณสอบผ่านแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ นะฮะ อีกตัวอย่างหนึ่งลองดูแบบนี้นะฮะ ถ้าผมจะเขียนโปรแกรมนะครับหาค่าสมบูรณ์ของตัวเลขนะค่าสมบูรณ์ของตัวเลขนะฮะ หรือค่า absolute นะคือค่าที่เป็นบวกนะฮะเป็นค่าที่แสดงถึงระยะห่างจากค่าที่เป็นศูนย์ นะเราอาจจะเขียนโปรแกรมแบบนี้ครับ input คืออะไรครับ input รับค่า x เข้าไป จากนั้น output คืออะไรครับ ทำค่า x ให้เป็นค่าบวกนะตามนิยามของค่าสมบูรณ์ถ้า x เป็นบวกแล้ว output ก็ออกมาเป็นค่า x เลย แต่ถ้าค่า x เป็นลบ ทำค่าลบให้เป็นค่าบวก เพราะฉะนั้นวิธีการคิดของเรานะฮะจะต้องคิดครับ จะต้องคิดว่าในการประมวลผลนะฮะ เราจะทำยังไงนะฮะในการรับค่า x ไปนะฮะและทำให้เป็นค่าบวกทำยังไงต้องคิดให้ได้ อาจจะทำแบบนี้ครับ ออกแบบอัลกอริทึมนะฮะ เริ่มต้นรับค่า x พอรับค่า x ปั๊บ ก็ตรวจสอบเงื่อนไขครับ ตรวจสอบเงื่อนไขวิธีการคิดวิธีการหนึ่งนะฮะคือตรวจสอบเงื่อนไขว่า x เนี่ยน้อยกว่า0จริงป่ะ ถ้า x น้อยกว่า0จริง นะครับเป็นไงครับทำให้เป็นค่าบวก ในการทำให้เป็นค่าบวก ทำยังไงลองคิด พื้นฐานคณิตศาสตร์นะฮะ ถ้า x รับเข้าไปมีค่าน้อยกว่า0จริงการทำเป็นค่าบวกก็บอกว่าถ้าน้อยกว่า0จริงครับ เอา x เนี่ยไปคูณด้วยลบ1ค่าจะได้เป็นบวก แต่ถ้า x น้อยกว่า0เป็นเท็จแสดงว่าเป็นค่าบวกอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรผ่านไป เพราะฉะนั้น การเขียนโปรแกรมแบบนี้นะฮะเป็นการเลือกทำแบบทางเดียว ตรวจสอบว่า x น้อยกว่า0จริงเปล่า x น้อยกว่า0จริงปั๊บทำ x เท่ากับ x บวก1นะฮะแต่ถ้า x น้อยกว่า0เป็นเท็จนะครับก็ผ่านไปเลยครับแล้วก็แสดงค่า x แสดงค่าสมบูรณ์ออกมานะนี่คือตัวอย่างนะครับเดี๋ยวลองเขียนโปรแกรมดูนะฮะเขียนได้แบบนี้เลยครับ ลองดูตัวอย่างนี้นะครับถ้าผมจะเขียนโปรแกรมหาค่าสมบูรณ์ของตัวเลขนะผมอาจจะเริ่มง่ายๆว่า ให้ตัวแปร x นะฮะเท่ากับ int นะฮะเปลี่ยนเป็น integer นะฮะแล้วก็ input นะฮะ นะ input นะฮะแล้วผมก็แจ้งให้ป้อนตัวเลขเข้าไปผมใช้ว่า input number นะฮะ input number เอาเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ นะฮะ input number นะฮะ โอเคนะครับเพราะนั้นเป็นแบบนี้นะฮะคอมพิวเตอร์ก็จะให้เรารับตัวเลขเข้าไปรับตัวเลขเข้าไปเก็บไว้ใน x จากนั้นวิธีการคิดนะครับ ถ้าค่า x เนี่ยนะครับมากกว่า0นะถ้าค่า x มากกว่า 0 ค่าสมบูรณ์ของตัว x นั้นนะฮะก็คือ x นั่นเลยแต่ถ้าค่า x น้อยกว่า0นะครับก็ต้องทำให้เป็นค่าบวก เพราะฉะนั้นผมเริ่มต้นเขียนโปรแกรมเงื่อนไขแบบนี้เลยครับ if นะฮะแล้วผมก็เช็คครับ เช็คว่า x เนี่ยนะฮะ น้อยกว่า 0 จริงไหม นะฮะเขียนแบบนี้นะครับ x น้อยกว่า 0 จริงไหมนะฮะ นะจากนั้นครับตามด้วย colon ถ้า x น้อยกว่า 0 จริงครับ นะฮะถ้า x น้อยกว่า 0 จริงทำไงครับเนี่ยพอเราเคาะ enter ปั๊บ จะลอยตรงนี้เลยนะฮะหรือเราจะเว้นวรรคไปนิดหนึ่งก็ได้นะฮะ ถ้า x น้อยกว่า 0 จริงบอกว่า x นะฮะเท่ากับ x นะฮะคูณด้วยลบ1โอเคนะฮะ แค่นี้แหละ นะจากนั้นพอเคาะ enter อีกทีนึงมันจะมารอตรงนี้นะฮะเผื่อว่าเรามีคำสั่งอื่นๆต่อไปแต่ถ้าเราไม่มีคำสั่งอื่นเราก็มาตรงนี้เลยครับเราก็พิมพ์นะฮะ นะพิมพ์นะฮะผมพิมพ์แล้วก็บอกว่า แบบนี้ก็ได้นะฮะผมแสดงเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ออกมานะ absolute x นะฮะก็เปลี่ยนเป็น string นะฮะ นะ absolute x นะครับ absolute x นะฮะเท่ากับ อันนี้เป็น string นะฮะแล้วก็ตามด้วย x ดูนะฮะเขียนโปรแกรมแค่นี้เองนะครับดูนะฮะเริ่มต้น บอกว่ารับค่าตัวเลขถ้าตัวเลขน้อยกว่า0จริงครับทำ statement ที่ตามหลัง colon ตัวนี้ฮะเงื่อนไขนี้เป็นจริงทำอย่างนี้ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จตรงนี้ไม่ทำนะฮะเพราะฉะนั้นถ้า x นะครับมีค่าเป็นบวกน้อยกว่า0เป็นเท็จก็มาแสดงค่าตรงนี้เลย ลองรันโปรแกรมดูนะฮะ พอรันโปรแกรมออกมาปั๊บ นะครับ input number นะผมป้อน5ครับ output ที่ได้ absolute x คือ5นะฮะลองรันใหม่นะครับ นะฮะ input number ผมป้อนลบ8นะเคาะ enter ปั๊บก็ได้ output ออกมาเป็น8นะนี่คือตัวอย่างการเขียนโปรแกรมตรวจสอบเงื่อนไขง่ายๆนะฮะรับค่าตัวเลขแล้วก็หาค่า absolute นะฮะค่าสมบูรณ์ของ x นะฮะคราวนี้ ลองดูนะฮะถ้ามีการตัดสินใจแบบ2ทางเลือก นะฮะถ้าอัลกอริทึมของเราเป็นแบบนี้ครับเริ่มต้นนะฮะตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทำ statement หนึ่งแต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จทำอีก statement หนึ่งแล้วก็ไปทำคำสั่งต่อไป นะฮะ การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ลักษณะนี้นะครับ จะใช้คำสั่ง if นะครับ แล้วก็ else ดูนะฮะ if ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงครับทำ statement ที่ตามมานะ statement ที่ตามมาตรงนี้นะครับ หลักการเขียนโปรแกรมก็เหมือนเดิมนะฮะ if ตามด้วยเงื่อนไขและมี colon แต่ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จไปทำ statement หลัง else ครับ และหลัง else ตรงนี้นะครับ จะมี colon ด้วยครับ อันนี้คือจุดที่ต้องระวังนะฮะทำนองเดียวกันเลยนะครับทำนองเดียวกับคำสั่ง if แบบทางเดียวนะฮะ ถ้าคำสั่งหรือ statement เนี่ยมีหลายคำสั่งนะฮะ ก็เขียนในแนวตรงกันมานะนี่คือ if else เลือกทำแบบ 2 ทิศทาง คราวนี้ถ้าเราลองดูตัวอย่างจากโจทย์ตัวอย่างที่ผ่านมานะฮะที่บอกว่าเขียนโปรแกรมคำนวณคะแนน ถ้าคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ 50 จริง บอกว่าสอบผ่านนะแต่ถ้าเกิดว่ามากกว่าหรือ 50 เป็นเท็จครับ บอกว่าสอบตกนะถ้าให้มีสอบตกด้วยทำไงครับ อาจจะเขียนโปรแกรมแบบนี้ครับ รับข้อมูลเข้าไปเก็บในตัวแปร sc นะฮะจากนั้นเช็คครับ ถ้า sc มากกว่าหรือ 50 จริง บอกว่าคุณสอบผ่าน แต่ถ้า sc มากกว่าหรือ 50 เป็นเท็จก็บอกว่าคุณสอบไม่ผ่านแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ จะเห็นว่าคำสั่งเลือกทำแบบนี้หรือการเขียนโปรแกรมแบบนี้นะฮะจะต่างจากการเขียนโปรแกรมที่เราเขียนมาครั้งที่แล้วที่รับค่าคะแนนเข้าไปนะฮะอันนั้นบอกว่าถ้าคะแนนมากกว่า 50 จริงก็บอกว่าสอบผ่านนะฮะแต่จะไม่บอกว่าสอบตกนะแต่อันนี้นะครับมีการเลือกทำแบบ 2 ทิศทางคิดครับนะให้นำข้อมูลไปประมวลผลแล้วบอกว่าคุณสอบผ่านหรือสอบตกนะฮะแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ลองดูให้ดีนะฮะว่า 2 โปรแกรมที่เราพูดมานะมันต่างกันยังไง ลองค่อยๆคิด และลองค่อยๆเขียนโปรแกรมนะฮะคราวนี้ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการตัดสินใจแบบหลายทางเลือก งานบางชนิดงานบางประเภทนะครับ ต้องตัดสินใจแบบหลายทางเลือกครับนะเช่นอะไรครับ รับค่าเข้ามาและตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงครับทำ statement หนึ่งแต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จครับนะฮะเรามักจะใช้คำว่ามิฉะนั้นนะฮะถ้าตรวจสอบเงื่อนไขกันเป็นจริงทำ statement หนึ่งแต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จครับก็ไปตรวจสอบเงื่อนไขอีกครับ มีเงื่อนไขต่อไปอีกครับ ถ้าเงื่อนไขต่อไปนะฮะเป็นจริงก็ทำ statement หนึ่งแต่ถ้าเป็นเท็จปั๊บตรวจสอบเงื่อนไขต่อไปอีกครับ ใช้คำว่ามิฉะนั้นแล้วก็ตรวจสอบไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบนะฮะงานบางประเภทนะครับ จะต้องมีการตรวจสอบเงื่อนไขซ้อนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นครับขึ้นกับลักษณะของงานนะฮะแล้วการที่เราจะดูว่างานของเรานะจะต้องเขียนโปรแกรมตรวจสอบเงื่อนไขแบบไหนเนี่ยทุกคนต้องวิเคราะห์ปัญหาก่อนต้องคิดก่อนนะฮะคราวนี้ในการเขียนโปรแกรมแบบเลือกทำนะฮะหรือตัดสินใจหลายทิศทางนะฮะคำสั่งที่ใช้ก็เป็นแบบนี้เลยครับ if else ซ้อนกันเรื่อยๆ แต่ถ้าดูตรงนี้ให้ดีนะฮะในภาษา Python เนี่ย if else ซ้อนกันนะฮะอันนี้จะกลายเป็นแบบนี้แหละครับ if ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงครับทำ statement ที่ตามมานะฮะมิฉะนั้นครับใช้ else if ครับ elif ครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทำ statement นี้ แต่ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จครับ ไปตรวจสอบเงื่อนไขหลัง else if ตรงนี้ครับ ถ้าตรงนี้เป็นจริงทำตรงนี้แล้วก็ออกไปนอก if เลย แต่ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จอีกครับ ก็ตรวจสอบอีกครับ แต่ถ้าไม่ตรงกับเงื่อนไขใด ๆ เลยนะฮะ จะไปทำ statement หลัง else ดูนะฮะนะถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงทำตรงนี้ ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จไปตรวจสอบตรงนี้ครับ ถ้านี้เป็นจริงทำตรงนี้ พอทำเสร็จแล้วออกไปเลยนะฮะ แต่ถ้าไม่ตรงกับเงื่อนไขใดเลยนะครับ ก็ไปทำ statement หลัง else นะฮะ อันนี้นะครับสามารถเขียนโปรแกรมได้หลายงานนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นกับอัลกอริทึมที่เราออกแบบขึ้นนะครับ คราวนี้ลองดูตัวอย่างนะฮะว่า ถ้าผมจะเขียนโปรแกรมประมวลผลทางคณิตศาสตร์ เช่น เขียนโปรแกรมนะครับ รับค่า A รับค่า B เข้าไป จากนั้นให้เลือกครับ เราต้องการคิด A บวก B หรือ A ลบ B หรือ A คูณ B หรือ A หาร B เขียนโปรแกรมลักษณะการประมวลผลเพราะการเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับ ก็เป็นการเขียนโปรแกรมแบบมีทางเลือกเช่นกันนะฮะ เช่นอะไรครับ ตอนแรกครับให้รับตัวเลขและตัวดำเนินการ ดูนะฮะ รับตัวเลขตัวดำเนินการเช่นอะไรครับ เช่นรับตัวเลข 2 ค่า แล้วบอกว่าคุณต้องการบวก พอคุณต้องการบวกปั๊บคอมพิวเตอร์ต้องไปคิดครับ ตัวเลข 2 ค่านั้นเนี่ย ถ้าคุณต้องการบวกก็ไปบวก ถ้าคุณต้องการลบก็ไปลบ ดูนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับ ถ้าเรารับข้อมูลและตัวเลขเข้ามาถ้าเราเลือกบวกครับ ก็บอกว่าแสดงผลบวกนะถ้าเลือกบวกจริงแสดงผลบวก แต่ถ้าเลือกบวกเป็นเท็จครับ มิฉะนั้นครับไปไหนครับ ตรวจสอบเลยครับ เลือกลบหรือเปล่า ถ้าเลือกลบปั๊บก็แสดงผลลบนะแต่ถ้าไม่ได้เลือกลบอีกครับ ก็เช็คครับ เลือกคูณหรือเปล่า ถ้าเลือกคูณก็แสดง ถ้าเลือกคูณจริงก็มาแสดงผลคูณนะฮะแล้วก็จบโปรแกรมมันคำสั่งแบบนี้นะครับ สามารถใช้คำสั่งแบบเลือกทำหลาย ๆ กรณีได้นะฮะ โดยการเขียนโปรแกรมอาจเป็นแบบนี้ครับ เริ่มต้นนะฮะ รับค่าตัวเลข รับค่า a เข้าไป เช่นรับค่า a เป็น 4 ต่อมาเลยครับ รับค่า b นะเช่นรับค่า b เป็น 3นะจากนั้นครับ โชว์เมนูออกมาครับ โชว์เมนูออกมาแล้วให้เราป้อน string นะป้อน string ว่าเราจะเลือกบวกหรือเลือกลบ หรือเลือกคูณหรือเลือกหาร ดูนะฮะสมมติว่าถ้าเราเลือกว่าคูณ ถ้าเราเลือกคูณปั๊บนะฮะคอมพิวเตอร์ก็แสดงผลคูณออกมาว่าการคูณของตัวเลขนั้นคืออะไรนะฮะคราวนี้นะครับ ลองดูนะฮะว่าถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเราเลือกคูณปั๊บคอมพิวเตอร์ก็เอา4กับ3คูณกันครับ ผลรวมออกมานะฮะผลคูณก็คือ 12 นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราสามารถประยุกต์ได้หลายรูปแบบนะฮะคราวนี้อยากให้ลองมาดูตัวอย่างแบบนี้ครับ ถ้าเราเขียนโปรแกรมง่ายๆครับ นะฮะเช่นเขียนโปรแกรมบวกเลขนะ โปรแกรมเนี่ยคอมพิวเตอร์จะโชว์โจทย์ขึ้นมาโชว์โจทย์ขึ้นมาบอกว่าคุณต้องการบวกเลขอะไร นะฮะหรือคอมพิวเตอร์โชว์โจทย์ขึ้นมาว่า3บวก4ได้อะไรสมมุตินะและให้เราป้อนคำตอบพอป้อนคำตอบเข้าไปปั๊บวิธีการคิดนะฮะคอมพิวเตอร์ก็ต้องนำคำตอบนั้นนะฮะไปเปรียบเทียบว่าค่าที่เราป้อนเข้าไปเนี่ยถูกหรือเปล่า เพราะฉะนั้น ในการเขียนโปรแกรมแบบนี้ครับจะต้องวิเคราะห์ก่อนครับว่าคอมพิวเตอร์โชว์โจทย์มาเราป้อนคำตอบเข้าไป จะต้องคิดครับว่าคำตอบเนี่ย ถูกต้องหรือเปล่าคำตอบที่ตรงกับโจทย์หรือเปล่า ถ้าคำตอบตรงกับที่โจทย์คิดนะฮะตรงกับที่โจทย์กำหนดนะก็บอกว่าถูกถ้าไม่ตรงก็บอกผิด เพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมแบบนี้ครับสามารถออกแบบอัลกอริทึมได้แบบนี้เลยครับ เริ่มต้นให้โจทย์ครับแสดงโจทย์ จากนั้นป้อนคำตอบ นะพอป้อนคำตอบครับก็มีการเช็คครับตรวจสอบเงื่อนไขนะฮะถ้าคำตอบนั้นถูกนะก็บอกว่าคุณตอบถูก ถ้าคำตอบนั้นผิดก็บอกว่าไม่ถูกต้องแล้วก็จบโปรแกรม นะฮะเดี๋ยวลองดูการเขียนโปรแกรมนะฮะว่าจะเขียนยังไงจากปัญหานี้ไม่ยากนะครับลองดูตามนี้เลยครับ ตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมแสดงโจทย์และให้ป้อนผลบวกของเลขนะฮะ ตัวอย่างเช่นว่าผมให้คอมพิวเตอร์ปริ้นครับปริ้นโจทย์ตัวเลขมานะฮะปริ้นนะฮะ นะผมตั้งคำถามครับ5บวก5บวก3เท่ากับเท่าไหร่ แล้วให้ป้อนคำตอบ โชว์แบบนี้เลยนะฮะ5บวก3เท่ากับเท่าไหร่ โอเคนะฮะปริ้น5บวก3เท่ากับอะไรนะฮะแล้วผมบอกว่า ให้ป้อนคำตอบนะผมบอกว่าคำตอบ x นะครับเท่ากับคำตอบที่ป้อนเข้าไป นะ x เท่ากับนะครับคำตอบเปลี่ยนให้เป็นตัวเลขครับ int นะฮะแล้วก็อะไรครับ input นะฮะ input แบบนี้ครับ โอเคนะครับ <coughs> x เท่ากับ input รับค่าตัวเลขเข้าไป นะจากนั้นเนี่ยผมก็เช็คครับเช็คว่า if นะฮะ if นะครับถ้า x นะครับมีค่าเท่ากับ5บวก3จริงครับ ผมใส่แบบนี้ครับ5บวก3จริง นะฮะ เท่ากับแบบนี้ไม่ได้นะฮะ ระวังผิดนะฮะเท่ากับอันนี้คือการใส่ค่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขคือเท่ากับเท่ากับ เพราะฉะนั้นถ้า x นะฮะมีค่าเท่ากับ5บวก3จริงครับเป็นไงครับคอลอนตรงนี้นะฮะก็บอกว่า print นะครับ ปริ้นเลยครับคำตอบถูกต้อง นะฮะเป็นแบบนี้เป็นเงื่อนไขแบบทางเดียวนะฮะคำสั่งตรวจสอบเงื่อนไขแบบทางเดียว ดูนะฮะจากนั้นนะฮะผมก็บอกว่าปริ้น นะฮะ ตอนจบโปรแกรมสวัสดีครับ ท่านลองดูตามนี้นะฮะ ถ้ารันโปรแกรมปั๊บ นะฮะ คอมพิวเตอร์ก็แสดงว่า5บวก3เท่ากับอะไร นะฮะผมใส่8บอกว่าคำตอบถูกต้องสวัสดีครับ นะแต่ถ้าเอาใหม่ครับ5บวก3เท่ากับอะไรนะฮะผมใส่6ก็บอกว่าสวัสดีครับเพราะว่าอันนี้เป็นคำสั่งเลือกทำแบบทางเดียว นะฮะถ้าเป็นคำสั่งแบบเลือกทำแบบ2ทางนะฮะผมก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ else ครับ else ต้องมี colon ด้วยครับแล้วก็ปริ้นครับ นะครับคำตอบไม่ถูกต้อง คำตอบไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับ ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริง ก็จะบอกว่าคำตอบถูกต้องถ้าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จไปทำ statement หลัง else เห็นไหมฮะ statement หลัง else ใน else นี่ก็มี colon ด้วยนะฮะ รันโปรแกรมมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ รันโปรแกรมปั๊บ5บวก3เท่ากับอะไรผมใส่8คำตอบถูกต้องสวัสดีครับ เอาใหม่นะฮะ รันโปรแกรมปั๊บ5บวก3เท่ากับอะไรผมใส่9บอกว่าคำตอบไม่ถูกต้องสวัสดีครับ คราวนี้การเขียนโปรแกรมลักษณะนี้นะครับเราสามารถนำโจทย์นะครับไปรวมไว้ใน Input ได้ครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้เลยครับเอาตรงนี้มานะฮะ นะให้มันแสดงผลเลยครับผมตัดนะฮะ Copy ก่อนก็ได้นะฮะตัดมาวางตรงนี้นะฮะ นะครับแล้วก็ลบตรงนี้ทิ้ง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับคอมพิวเตอร์จะรับข้อมูล Input ไปเก็บไว้ใน x นะฮะแล้วก็แสดงโจทย์ออกมาด้วยครับ ลองดูนะฮะถ้ารันโปรแกรมออกมาปั๊บ นะถามว่า5บวก3เท่ากับอะไรเห็นไหม cursor ก็จะรออยู่ตรงนี้นะฮะนะผมใส่8คำตอบถูกต้องสวัสดีครับ นะเอาใหม่นะครับ นะ5บวก3เท่ากับอะไรนะฮะผมใส่9คำตอบไม่ถูกต้องสวัสดีครับ นะฮะเพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมทำได้หลายแบบนะครับลองพยายามคิดพยายามฝึกคิด ประเด็นสำคัญอยู่ที่การคิดนะฮะทำความเข้าใจคำสั่งพื้นฐานให้ได้แล้วก็คิดคิดเพื่อแก้ปัญหา นะฮะเราเขียนโปรแกรมดูนะครับไม่ยากครับ คราวนี้เมื่อเราเรียนมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอยากให้พวกเรานะฮะลองเขียนโปรแกรมแบบนี้ครับโปรแกรมตัดเกรด โปรแกรมตัดเกรดอะไรครับ ลองรับค่าคะแนนเข้าไปครับ แล้วให้ตัดเกรดแบบนี้ครับ รับค่าคะแนนเข้าไป แต่คะแนนเข้าไปนะฮะ ถ้าคะแนนที่รับเข้าไปมีค่ามากกว่า 80 ให้บอกว่าคุณได้ A ถ้าคะแนนที่รับเข้าไปมีค่าตั้งแต่ครับ ใช้คำว่าตั้งแต่นะฮะ70ถึง79 ให้บอกว่าคุณได้ B นะถ้าคะแนนมีค่าตั้งแต่ 60ถึง69 ได้ C นะ50ถึง59 ได้ D นะครับ คะแนนน้อยกว่า 50 ได้ F ลองดูนะครับ จะเขียนโปรแกรมนี้ยังไงครับ ลองเขียนโปรแกรมดูนะครับ ลองวิเคราะห์ปัญหาแล้วเขียนโปรแกรม ไม่ยากนะฮะ ขอให้เราพยายามคิดนะฮะ แต่ถ้าใครทำโจทย์ข้อนี้ได้แล้วครับ อยากให้มาประยุกต์ต่อครับ ประยุกต์ต่อเป็นลักษณะนี้ครับ ดูนะฮะ คะแนนวิชาวิชาหนึ่งมีการแบ่งแบบนี้ครับ การบ้าน 40% สอบกลางภาค 20% สอบปลายภาค 40% ให้รับคะแนนการบ้าน รับคะแนนกลางภาค รับคะแนนปลายภาคครับ และให้คอมพิวเตอร์คำนวณเกรด คำนวณเกรดเหมือนเงื่อนไขที่ผ่านมา ลองดูนะครับ ถ้าเป็นโจทย์แบบนี้จะทำยังไง ลองดูนะครับ ไม่ยากครับ ให้กำลังใจทุกท่านเลยครับ